Hello, Atlanta. Happy Mother's Day. Hey, you know no junk food for breakfast.
กลับมาพบกันเช่นเคยกับ Box Movies รับวันหยุดยาวชวนดูหนังคลายร้อนกันสักหน่อย
Just got remarried.
เริ่มกันที่ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แห่งปี Mother's Day ที่จะทำให้คุณหัวเราะไปพร้อมกับน้ำตา กับเรื่องราวความสัมพันธ์หลากรสชาติของเหล่าคุณแม่กับคุณลูก ในมุมมองที่แตกต่างกันของ 5 ตัวละครนำ ทั้งแซนดี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูสองลูกชายจอมป่วน หลังสามีไปแต่งงานใหม่ แบรดลีย์คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องรับบทเป็นทั้งพ่อและแม่จำเป็นไปพร้อมกัน เจสซี่ สาวมั่นที่ห่างเหินกับแม่มาหลายปี แต่ต้องกลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกครั้ง มิรันดา working woman เจ้าของธุรกิจโฮมช้อปปิ้งขนาดใหญ่ ที่ตัดสินใจแล้วว่า ชาตินี้จะไม่ขอเป็นคุณแม่ และคริสติน หญิงสาวที่โตมาจากการเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งไม่เคยได้รู้จักแม่ที่แท้จริงของตัวเอง
You guys are supposed to be in Texas.
We've been driving 20 hours straight.
Where's the little lady's room?
ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจไม่แตกต่างกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ทั่วไป แต่ความพิเศษมันอยู่ที่การรวมตัวกันของ 3 นักแสดงตัวแม่ระดับซูเปอร์สตาร์ที่โคจรมาปะทะฝีมือกันครั้งแรก นั่นคือจูเลีย โรเบิร์ตส์ เจนนิเฟอร์ นิสตัน และเคท ฮัดสัน แถมด้วยบริดจ์ โรเบิร์ตสัน นักแสดงสาวดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่จับตามองคนล่าสุดของฮอลลีวูด ซึ่งถือว่าไม่บ่อยนักที่นักดูหนังจะมีโอกาสได้เห็นทีมนักแสดงระดับนี้มาประชันบทบาทกันในหนังเรื่องเดียว
When we want and who we want to know.
เตรียมพบกับความรักหลากรูปแบบของแม่ที่จะพาคุณไปสู่เสียงหัวเราะ น้ำตา และเข้าใจในความหมายของความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Mother's Day 5 พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
Happy Mother's Day.
Mother's Day.
Tanner, no, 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 no. Oh. It's like the fourth time he's done this.
For all its inconveniences, Lang was satisfied with life in the high rise, ready to move forward and explore life.
มาต่อกันที่ภาพยนตร์ดราม่าแอคชั่นเรื่อง High Rise ที่ดัดแปลงมาจากนิยายยุค 70 ของ J.G. Ballard ว่าด้วยเรื่องของคุณหมอหนุ่มโรเบิร์ตแลงรับบทโดยทอมฮิดเดิลสตัน ซึ่งได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์หลังใหม่บนชั้น 25 ของตึกระฟ้าหรูหรา และสันโดษของกรุงลอนดอน แต่เขาก็ได้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของชนชั้นต่างๆ ที่อยู่ในแต่ละชั้นของตึกแห่งนี้ โดยมีริชาร์ด วอลเดอร์ นักทำหนังสารคดีที่อาศัยอยู่ชั้นสองเป็นแกนนำของนักต่อสู้เรื่องชนชั้น
Energies into this town, but I am the architect of my own accident.
Is that a horse?
ความสูงของตึกไม่ได้ทำให้คนสูงส่งมากกว่าสมอง เป็นสโลแกนที่อยู่บนใบปิดหนัง คอหนังแนวนี้คงต้องไปติดตามบทสรุปของการเรียกร้องสิทธิของพวกเขาได้ในโรงภาพยนตร์ 5 พฤษภาคมนี้ค่ะ
Building's still settling.
Doesn't it seem odd that a man can fall from the 39th floor and not one police car turn up?
Where's the sirens?
ส่วนสัปดาห์หน้ายังคงต้องกลับมาติดขอบจอกันต่อแล้วคุณจะไม่พลาดหนังดีที่น่าดู
Kaleidoscope.
What can you see through that thing?
The future.